ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่อง อุบัติเหตุที่ เกิดขึ้นบนเรือนะครับที่เกิดขึ้นบนเรือที่ผมเคยประสบ พบเจอมาเฉียดคำว่า เฉียดนะครับเฉียดคำว่าเฉียด นะ เฉียดน็อก ก็มีเหตุอยู่ว่านะครับ ผมตอนนั้นอยู่เรือน้ำมันนะครับอยู่เรือน้ำมัน เรือก็รับวิ่งไปวิ่งมาในอ่าวไทยนี่แหละครับ กรุงเทพระยองกรุงเทพระยองกรุงเทพระยองวิ่งอยู่ประมาณเนี้ย พอวิ่งไปสักพักแล้วก็ไปรับ สินค้า น้ำมันดินเบนซินนะครับ9 91 95เรานี่นะครับ พอรับเสร็จปุ๊บ ปรากฏว่าเราต้องเปลี่ยน product สินค้า นะครับเปลี่ยน product สินค้าซึ่งจะต้องเก็บให้แห้งทำให้แห้ง นะครับแล้วก็ทีนี้มันไปไอ้น้ำมันไปนองพื้นมันรั่ว เพราะนั้นมันรั่วเสร็จปุ๊บ เราก็ต้องดูด ไปใส่ในถังสลอบนะครับใส่ในถังสลอบถังกักเก็บสินค้านะครับ สินค้าเสียหายนะครับก็คือไปใส่ในสลอบไว้ ตอนนี้ก็ผมก็ลงไปนะ ลงไป กับสลังผมลงไปกับสลังสองคน นะครับสลังเขาก็ไปทำงานผมก็ทำงาน สลังก็บอกเฮ้ยน้อง ขึ้นไปอยู่ข้างบนนะขึ้นไปรออยู่ข้างบน standby ข้างบนเพราะว่าเฝ้าระวังไว้เผื่อเกิดเหตุอะไร เพราะว่ากลิ่นน้ำมันอ่ะมันฟุ้งมากมันฟุ้งแบบ มันรั่วครับมันรั่วมันฟุ้งฟุ้งขึ้นมาตีขึ้นมา แล้วกลิ่นมัน แรงมากอ่ะแล้วพื้นที่แค่ไม่กี่ตารางเมตรเองครับ พื้นที่ไม่กี่ตารางเมตรแล้วมันฟุ้งกระจายเลยอ่ะแล้วทีเนี้ยเราต้องปิดมันให้ได้อ่ะเราลงไปเอาประแจไป มันก็ยังรั่วมันขันขันไปแล้วก็ปั๊มไปด้วยปั๊มน้ำมันพื้นท้องเรือใส่ มันยังเอาไปใส่ในถังสลอบพื้นมันเต็มอยู่ มันรั่วมันฟุ้งรั่วออกตามไอ้ข้อต่อนะครับฟุ้งออกไป แกก็พยายามขัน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  ขันยังไงก็ขันไม่อยู่มันก็ยังรั่วอยู่ฟุ้งฟุ้งฟุ้ง บังเอิญว่าไปวันนั้นมันก็ปรากฏว่า มันสะสมนาน มันน่าจะเกินผมว่าน่าจะมีประมาณเกิน5 นาทีอะ เกิน5 นาทีคือมันไม่มีอากาศอะคือเอาหน้าไปจ่อจ่อไว้แล้วกลิ่นมันฟุ้งขึ้นแล้วหันหน้าหนีอะกลิ่นมันฟุ้งขึ้นนะครับ พอกลิ่นมันฟุ้งขึ้นเสร็จปุ๊บทีนี้มันก็มีอากาศหายใจมันคนมันก็เริ่มตาลายตาลอยทีแรกผมก็นั่งอยู่ข้างบน ผมก็ถามว่าเป็นไงบ้างสลางสลางเป็นไงบ้าง แกก็บอกโอเคอยู่โอเคอยู่ยังไหวอยู่อะไรเงี้ย พอสักพักเรียกไปอีกสลางเป็นไงบ้าง แล้วไม่เรียกไม่นี่แล้วทีนี้ แกน็อกเลยครับ แกล้มตึงลงมาเลยแกล้มตึงหงายหลังเลย หงายหลังเลยผมก็วิ่งลงไปครับทีนี้วิ่งลงไปช่วยแก ดึงแกมา ดึงออกให้ออกจากห่างพื้นที่นะครับพื้นที่ก็อยู่ประมาณสัก2 ถึง 3 เมตรนะครับห่างจากจุดที่ว่า น้ำมันมันฟุ้งขึ้นอ่ะ ผมก็ดึงลากคอเสื้อแกมาลากคอเสื้อแกมาลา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 กมาเสร็จปุ๊บก็เอาวางไว้ตรงบันได ผมก็วิ่งขึ้นไป วิ่งขึ้นไปประมาณตึก3ชั้นนะครับ ตึก3ชั้นก็หลายเมตรอยู่ก็เกือบ9เมตร10เมตรอ่ะก็วิ่งขึ้นไป วิ่งขึ้นมาจากห้องปั๊มวิ่งขึ้นมาตะโกนสลังเป็นลมสลังเป็นลมสลังเป็นลมช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยสลังเป็นลมสลังหมดสติช่วยด้วยช่วยด้วยอยู่ในห้องปั๊มผมนี่แบบตะโกนลั่นเลย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย เหนื่อยหอบเหนื่อยหอบ ทีนี้เขาก็ กดกิ่ง alarm กันกดกิ่ง alarm กันนะครับกดกิ่ง alarm กันแล้วก็ลงไปช่วยกัน แบกโหคนตัวเป็นหนักเป็น100 โลอะ หนักน่าจะ110 โลอะ110 โลโหตัว หามขาสองคนหามแขนสองคนดึงโอ้โหกว่าจะขึ้นมาได้อะ แล้วพื้นที่มันแคบอะครับ ทุลักทุเลทุลักทุเลกว่าจะขึ้นมาได้9 เมตรอะ9 เมตรถึง10 เมตรอะกว่าจะขึ้นมาได้ครับ โอ้โหทุลักทุเลมาก ผมมานั่งขึ้นมาพอขึ้นมาเสร็จปุ๊บ นั่งดมยาดม สลังเขาเอาเขาไปนอนพอดไอ้แล้วก็ เอายาดมยาหม่องมานวดมาประคบประหงม โอ้โห ถ้าวันนั้นนะ ถ้าช้านะครับถ้าช้านะถ้าแกลงไปคนเดียวอ่ะ ก็แกผมก็แกไม่รอดหรอกถ้าแกลงไปคนเดียวไม่มีคนเฝ้ามันไปทำคนเดียวอ่ะ เพราะมันกลิ่นมันแรงมากคือมันสะสมน้ำอันตรายครับพวกนี้ใครที่ทำงานเรือก็ ระวังนิดนึงนะครับระวังนิดนึงพวก เบนซินดีเซลไอ้พวกน้ำมันเบนซินนะครับ91 95ที่มันระเหยเพราะนั้นต้องระวังนิดนึงนะครับนะก็ใครที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ฟังไว้เป็นบทเรียนนะครับแล้วก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิงนะครับผมก็ หากชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะผมขอบคุณครับ